รักในรอยแค้น บทที่สิบ ดาวบนท้องฟ้าเห็นเด่นชัด เป็นเพราะคืนเดือนมืด รามพงษ์ยืนสูบบุหรี่อยู่เงียบๆ รามราชกลับไปที่มหาวิทยาลัยทางเหนือแล้ว หลังจากหายป่วย ต่อไปนี้เขาก็ต้องอุปการะหญิงสาวผู้นั้นอีกคน เพราะความรักน้อง ขอให้รามราชเป็นคนดีมีความสุข และเรียนจบพี่ก็พอใจแล้ว คิดถึงคู่หมั้นของรามราช ดวงหน้าคมอ่อนหวานของกฤติกาวูบขึ้น เธอสวยสง่า กฤติกาหรือดาวลูกไก่ รามพงษ์มองดาวบนฟ้านึกหาดาวลูกไก่ ดาวกลุ่มไหนหนอ หากหญิงสาวนามนี้ เวลานี้คงคลอเคลียกับรามราชที่เชียงใหม่ รามพงษ์คิดถึงความอบอุ่นอ่อนหวานจากร่างบอบบางนั้น คืนวันที่นั่งรถปรับอากาศจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ด้วยกัน รู้แต่ว่าหญิงสาวผู้นั้นอ่อนหวานต่อเขาเสมอ โดยเฉพาะคืนวันนั้น ทั้งๆที่เขามักจะพูดเชือดเฉือนเธออยู่เป็นประจำ รามพงษ์รู้สึกคล้ายเห็นดวงดาวจากดวงตาคู่สวย ดุจดาวมีแววเศร้าบ่อยๆ เมื่อเห็นหน้าเขาเข้า แปลก ดาวลูกไก่ มีอะไรอยู่ในใจหรือ คุณรามพงษ์คะ นางนิ่มนวลร้องเรียกอย่างเกรงใจ มีอะไรหรือ ทานของว่างตอนหัวค่ำสิคะ ป้าชงชามะลิอบไว้ให้ค่ะ กำลังร้อนๆเลย ทานกับขนมหวาน ขนมชั้นกับขนมตะโก้ ป้าทำสุดฝีมือเลยค่ะ รามพงษ์พยักหน้า เดินเข้าไปในห้องรับแขก ซึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ มีลักษณะเป็นห้องชุดสำหรับแขกในห้องอเนกประสงค์ด้วย ขนมอร่อยดีครับป้านิ่มนวล คนทำขนมยิ้มแก้มแทบปริ อร่อยก็ต้องทานเยอะๆนะคะคุณรามพงษ์ อ๋อ เมื่อกี้ยืนนึกถึงใครอีกแล้วคะ คิดถึง รามพงษ์แปลกใจตัวเองเหมือนกัน เขามักจะคิดถึงสาวน้อยคนนั้นทุกครั้งที่ว่างงานบริษัท คิดถึงคู่หมั้นของรามราชน่ะสิ อุ๊ย คงไม่เกิดรักซ้อนนะคะ นางนิ่มนวลเอ่ยอย่างล้อๆ รักซ้อนซ่อนรักอยู่ภายใน เกิดมารักซ้อนซ่อนใจให้หวน ฉันคิดถึงเขา เพราะเป็นห่วงรามราช น้าไม่เคยเห็นพี่คนไหนรักน้องเท่าคุณรามพงษ์เลยค่ะ เขาเป็นน้องของผม แต่อายุห่างจากผมมาก ตอนคุณพ่อคุณแม่เสีย ฝากน้องชายให้ผมดูแล รักน้อง เพราะน้องยังเด็กมาก คุณพ่อคุณแม่รักผมมากเท่าไหร่ ผมก็ทุ่มเทใจรักท่าน ทำแต่งาน เพื่อท่านจนบัดนี้บริษัทมหาพาณิชย์ของเราเป็นบริษัทใหญ่ รามพงษ์เอ่ยราวนึกกับรำพึง ตอนท่านเสียเพราะรถคว่ำไปพร้อมกันที่โรงพยาบาล ก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จากไป ท่านพูดเหมือนกันทั้งคู่ ประโยคเดียวกัน รามพงษ์ถ้าลูกรักพ่อรักแม่ ลูกต้องรักรามราช เพราะเขาเป็นน้อง น้องยังเล็ก คนเล่าเอ่ยว่า กลับไปสู่เหตุการณ์ในอดีตอีกครั้ง ผมรักคุณพ่อคุณแม่อย่างไร ก็ทุ่มเทใจให้รามราชจนหมด น้าอยู่มาตั้งแต่สมัยท่านแล้วค่ะ น้าเข้าใจคุณรามพงษ์ เลยรักน้องอย่างกับลูก เพราะท่านนี่เอง แต่รู้ไหมคะ คุณรามพงษ์น่ะ อายุปูนนี้แล้ว น่าจะ เฮ้อ ทำไมเหรอครับ หาแฟนสักคนสิคะ คุณรามพงษ์ไม่เคยมีแฟนเลย ทำแต่งานงกๆ โถ จะหาเงินไปถึงไหนกันคะ งานในบริษัทต้องแข่งขันนี่ รามพงษ์ยิ้มเก้อๆ เดี๋ยวบริษัทของเราก็ขยายผลิตภัณฑ์ล้าหลังเขา โอ๊ย คุณรามพงษ์คะ เขาก็แข่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองนั่นแหละ เจ้าของบริษัทอื่นๆ เขาก็มีลูกมีเมียกันทั้งนั้นนะคะ รอรามราชแต่งงานก่อนก็แล้วกัน ฉันจะได้หายห่วง คุณรามพงษ์ดูพูดเข้า น้าว่าคุณน่ะ น่าจะแต่งงานก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็แต่งกับคู่หมั้นของคุณรามราชเลยเป็นไงคะ รามพงษ์สะดุ้ง ทำไมล้อเล่นแบบนี้นะ น้าว่าคุณรามราชไปหาเอาใหม่ก็ได้นี่คะ เขาโกรธฉันตายแน่ ดูเขารักดาวลูกไก่เอามากๆ จะรักกว่าคุณรามพงษ์พี่ชายที่ดีงามราวกับพ่อเชียวหรือคะ ของอย่างนี้เขาว่าคู่ใครคู่เขานะ จะเป็นไรไปคะ รามราชคงหาใหม่ได้แป๊บเดียวก็เจอ แต่คุณรามพงษ์เอาแต่ทำงานงกงก จะเอาเวลาที่ไหนไปจีบสาว จริงไหมคะ ขึ้นชื่อว่าของรามราช ฉันไม่วันแตะต้องหรอก คุณรามพงษ์รักน้องมากไปค่ะบางที น้าว่าคุณรามราชออกจะใจดีนะคะ ดูเรื่องที่เขาทำให้คุณรามพงษ์ให้ช่วยส่งเสียแฟนของเขาจนจบมหาวิทยาลัยอีกคน เงินแค่นี้ขนหน้าแข้งผมไม่ร่วงหรอกครับ ผมนึกว่าทำบุญทำทานเพื่อความสุขของน้องชาย ถ้าเกิดว่าเจ้าสาวเกิดเบี้ยวขึ้นมาไม่แต่งงานกับรามราชล่ะคะ นางนิ่มนวลถามอย่างลองใจ คุณรามพงษ์จะว่ายังไงคะ ผมไม่ติดใจเรื่องเงินหรอก เขาไม่แต่งงานกับรามราชก็ช่าง ถ้ารามราชไม่ต้องการแล้ว แต่ถ้ารามราชต้องการ ฉันก็ต้องบังคับเขาให้เป็นไปตามนั้น กระบวนรักน้องไม่เป็นใคร เกินคุณรามพงษ์เชียวค่ะ นางนิ่มนวลคิด แต่ความจริงรามพงษ์ก็เป็นนายจ้างที่รักลูกจ้างด้วยเช่น มีความเมตตาต่อนางและบุตรของนาง อีกทั้งที่บริษัท รามพงษ์ก็เป็นนายที่รักลูกน้องไม่น้อย หากเหมือนเขาจะมุ่งงานจนลืมเรื่องผู้หญิงเสียสนิท คุณรามพงษ์จะมีข่าวดีเมื่อไหร่คะ ข่าวดีอะไรหรือ ท่ารับประทานของว่างของรามพงษ์ดูเคร่งเครียด จนนางนิ่มนวลนึกในใจว่า ชาตินี้คงไม่มีแฟนกับเขาหรอก เผลอๆน้องชายจะมีลูกก่อนเสียด้วย นึกแล้วก็ใจหาย ภายนอกนางนิ่มนวลตอบอ่อนโยนว่า ข่าวดีเรื่องเมียไงคะ ใบหน้าของรามพงษ์แดงก่ำขึ้นมาทันที ทั้งที่เป็นคนออกผิวคล้ำ ผมยังไม่คิดเรื่องนั้น ก็อาจารย์นลินรัตน์ไงคะ เราเป็นแค่เพื่อนกัน จริงหรือคะ แต่น้าว่าอาจารย์นลินรัตน์อาจไม่คิดเป็นเพียงเพื่อนหรอกค่ะ คงไม่ เขามีโอกาสพบผู้ชายดีๆถมเถไป ถ้าเธอโอเคล่ะคะ รามพงษ์รู้สึกงงตัวเองเป็นครั้งแรก เขาเคยรักผู้หญิงหรือยังหนอ พันร่างแน่งน้อยอบอุ่นที่แนบข้างมาทั้งคืนในรถปรับอากาศครั้งนั้น ก็ทำให้รามพงษ์ระทึกใจ หัวใจถวิลหาเจ้าของร่างบอบบางเป็นครั้งแรก เขายังสงสัยไม่วายแม้จนบัดนี้ ทำไมหนอ แปลกจริง ข้าวต้มมื้อนี้ก็มีแต่ข้าวต้ม ไข่เค็ม กุ้งแห้ง กับผักกาดดอง แต่ทำไมถึงอร่อยอย่างนี้นะ เธอรู้สึกอร่อยเหมือนฉันไหมดาวลูกไก่ อร่อยค่ะ เสียงตอบแผ่วหวานจนรามพงษ์แทบไม่ได้ยิน แต่เห็นแต่ดวงตาคู่หวาน สบตาเขาอย่างเต็มใจ ดาวลูกไก่ ไม่เคยทานข้าวต้มที่มีกับข้าวง่ายๆอย่างนี้ แล้วรู้สึกอร่อยขนาดนี้เลยค่ะคุณรามพงษ์ แปลกจริง เธอรู้ไหม ทำไมกับข้าวมื้อนี้อร่อยจัง กิตติกายิ้มให้เขา หัวใจคล้ายหลับไหลเรื่องเพศตรงข้ามมานานพอพบรามพงษ์ หัวใจก็คล้ายตื่นขึ้นมา เมื่อกลับขึ้นรถ ร่างกายของเขาได้แนบชิดร่างของกิตติกาอีกครั้ง เธอดูอ่อนหวาน ไม่เคยแง่งอน หรือโกรธเคืองเขา และเขาก็ไม่เคยใกล้ชิดผู้หญิงสาวคนใดขนาดนี้มาก่อนเลย ถ้าคุณรามราชเกิดยกคุณมั่นให้คุณรามพงษ์ คุณรามพงษ์จะรับไว้ไหมคะ รับผู้หญิงคนนี้เป็นของเขาหรือ รามพงษ์สะเทือนหัวใจอย่างน่าประหลาด ผู้หญิงคนนั้นสง่างาม แต่อ่อนกว่าวัยเขามาก เขานึกรักอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รับประทานละ เขาอื้อฉาวผู้ชายมาก่อน ถ้ารามราชไม่เอา ฉันจะไม่ไปขอมั่นให้เด็ดขาด คุณดาวลูกไก่ทั้งสวยและน่ารักออกอย่างนี้ เธออาจถูกใส่ความก็ได้นะคะ เรื่องคงมีเค้าความจริงมาบ้างหรอก แต่ผมเกลียดเขาเสียแล้ว นี่ติดที่รามราชรักเขามาก ผมก็เลยจำใจส่งเสียเงินอีกคน ถ้าคุณรามราชเกิดไม่เอาคุณดาวลูกไก่ขึ้นมา คุณรามพงษ์ใช้สิทธิ์เรียกร้องเธอดีไหมคะ ชอบเขาใช่ไหม ค่ะ นางนิ่มนวลรับตรงๆ เขาทั้งสวย ทั้งสง่างามเกินหญิงเชียวค่ะ ฉันไม่ต้องการผู้หญิงเขามาเป็นเมีย ทองกวาวบานเต็มต้นเลย กฤติกาหันมามองเพื่อนสาว ขนาดเดินเล่นอยู่ด้วยกันมหาวิทยาลัย ถึงแม้สวราภรณ์จะรู้ว่าเธอเป็นคู่หมั้นของรามราชแล้ว แต่สวราภรณ์ก็เก็บความเสียใจเอาไว้ และเป็นมิตรที่ดีของเธอมาโดยตลอด ว่าอะไรนะสวราภรณ์ ความเป็นเพื่อนของเราก็เหมือนทองกวาว ดอกไม้ของมหาวิทยาลัยเรา ไม่เคยหมดหาย ทองกวาวบานแล้วก็ร่วงหล่น ดอกไม้ใหม่ก็ผลิมาแทน ดาวลูกไก่ รามราชหมู่นี้เป็นอย่างไรบ้าง เขาหึงเก่งขึ้นทุกวัน กฤติกาถอนหายใจยาว แต่ก่อนเขาไม่เป็นแบบนี้ คงเห็นว่าพี่ชายของเขาส่งเสียเงินทอง ดาวลูกไก่มั้งจ๊ะ สาวลาจะช่วยเตือนรามราชให้ เขาควรหึงแต่พองามใช่ไหม แต่อย่างว่าเขาหึงก็เพราะรักเธอหรอก เขาหึงมากไปน่ะสิ เดี๋ยวนี้ดาวลูกไก่จะคุยกับเพื่อนผู้ชายบ้างไม่ได้เลย กฤติกาบ่นบ่น รามราชคอยจำกัดที่ทางของดาวลูกไก่ให้เหลือสำหรับเขาคนเดียว ผู้ชายคนไหนเข้าใกล้ดาวลูกไก่ก็ไม่ได้ เขาโกรธ เขาเคือง และต่อว่าเอา ดาวลูกไก่ฟ้องผู้ปกครองของเขาสิ คุณรามพงษ์น่ะหรือ กิติกานึกขมขื่น ดาวลูกไก่ไม่มีสิทธิ์อะไรจะไปฟ้องค่ะ รามราชนั่นแหละจะฟ้องพี่ชายของเขา คุณรามพงษ์คงเล่นงานดาวลูกไก่แน่ๆ แปลกนะ สวราดูดาวลูกไก่จะกลัวคุณรามพงษ์แทนคู่หมั้นของเขา ดาวลูกไก่ไม่เห็นแคร์เลย คุณรามพงษ์ทำอย่างไรนะ ดาวลูกไก่ไม่กลัวเขาหงอเชียวหรือ กิติการไม่นึกตอบ เธอนึกถึงผู้ชายคนนั้น ใบหน้าของเขาดูเฉยเมย แต่แววตามีอำนาจ หญิงสาวรู้แต่ว่าชายผู้นั้นสามารถทำให้หลายอย่างเพื่อความสุขของน้อง แต่รามพงษ์รู้บ้างไหม เธอสามารถทำได้หลายอย่างเพื่อความสุขของเขาเช่นเดียวกัน สวราจ๊ะ ถ้าเราเรียนจบแล้ว เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปนะจ๊ะ แน่นอน สวราจะไปเยี่ยมดาวลูกไก่ที่กรุงเทพด้วย รามพงษ์ มหาพานิชนั่งอ่านจดหมายของรามราชเงียบๆในห้องผู้อำนวยการบริษัท หัวใจของรามพงษ์เครียดขึ้นมาเมื่ออ่านถึงตอนที่ว่า ผมยอมรับว่าผมหึงหวงดาวลูกไก่ขึ้นทุกวันครับพี่รามพงษ์ ตอนนี้ขึ้นปีสามแล้ว ผมรักกิติกามากจนทนไม่ได้ที่จะเห็นเธอพูดคุยกับผู้ชายคนไหน หรือถ้ามีผู้ชายคนไหนเข้าใกล้ ผมก็ทนไม่ได้ แทบจะจับตัวผู้ชายคนนั้นโยนออกไป ทำให้ผมต้องมีปากเสียงกับดาวลูกไก่อยู่บ่อยๆครับ ความจริงผมอยากแต่งงานกับดาวลูกไก่เลย แต่เขายังเรียนไม่จบ วันก่อนผมขอจดทะเบียนสมรสกับดาวลูกไก่เงียบๆก่อน แต่ดาวลูกไก่ก็ไม่ยอม พี่รามพงษ์จะให้ผมทำยังไงดีครับ แต่ยังไงผมไม่เคยคิดจะปล่อยเขาให้หลุดมือผมไปหรอก ผมทั้งรักทั้งห่วงเขามาก แต่ดูเขาเฉยเมยกับผมมาก ทั้งที่เป็นคู่หมั้น บางทีเขาอาจคิดถึงผู้ชายในอดีตของเขาบางคนก็เป็นได้ อย่างนายพันตำรวจตรีคนนั้น เขายังเที่ยวมาเยี่ยมเยียนดาวลูกไก่ที่เชียงใหม่บ่อยๆ ผมเห็นทีไร หึงทุกที หรือว่าลูกติดของแม่เลี้ยงชื่ออลังการ แต่รายนี้ดูเป็นอันธพาลจนผมไม่หึง แต่ห่วงดาวลูกไก่มากกว่า ถ้าดาวลูกไก่คิดถึงผู้ชายคนปัจจุบัน ผมไม่รู้เลยว่าเป็นใครกันแน่ เพราะผมไม่เคยเห็น ผมถามสวลาเพื่อนสนิทของเรา แต่ก็ไม่ได้ความ แต่ผมเชื่อว่าเขารักผู้ชายคนหนึ่ง เฝ้าคิดถึงผู้ชายคนนั้น แต่ไม่ใช่ผมแน่ๆ บางเวลาผมจะบ้าตายครับ ดาวลูกไก่ดูไม่รักผมเลย ผมไม่เป็นอันเรียนหนังสือเลยครับ ผอ.คะ มีแขกมาขอพบค่ะ เลขานุการหน้าห้องผู้อำนวยการเข้ามารายงานอย่างอ่อนหวาน รามพงษ์รีบเก็บจดหมายเข้าลิ้นชัก เชิญเข้ามาเลย งานยุ่งไหมคะคุณรามพงษ์ อาจารย์สาวใหญ่วัยอ่อนหวานกว่าเขาสองสามปีเข้ามาในห้องเจ้าของบริษัทอย่างมีชีวิตชีวา รามพงษ์รู้สึกหัวใจสว่างไสวขึ้นเพราะได้พบหน้าคนรู้ใจ แต่หัวใจก็ไม่ได้หวานชื่นดุจพบหน้าสาวน้อยคนนั้น แต่เธอกำลังทำให้รามราชไม่เป็นอันเรียนหนังสือ บางทีเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อรามราช และผู้หญิงคนนั้นจะต้องยอม ในเมื่อเขาเป็นผู้ส่งเสียเงินทอง แทนบิดา งานยุ่งทุกวันแหละ อาจารย์นินรัตน์ มาเยี่ยมผมเหรอ ขอบใจมาก มีอะไรหรือเปล่าครับ เราไปปิกนิกที่เกาะอังกฤษกันเป็นไงคะ ไปเที่ยวกันสักพักอาทิตย์ที่กรุงลอนดอน ไปดูแม่น้ำไทม์ที่ไหลผ่านกรุงลอนดอนกันดีไหมคะ เรายังไม่เคยไปเที่ยวกันเลยค่ะคุณรามพงษ์นะคะ ไปเที่ยวยุโรปกัน ต่างคนต่างออกเงินกันค่ะ อเมริกันแชร์ ใครกินใครจ่าย แฟร์ไหมคะ รามพงษ์มองดวงหน้าสวยที่เรียบๆ แต่มีราศีน่านิยม เขาติดใจอาจารย์นลินรัตน์เพราะเธอเป็นคนใจกว้าง เปิดเผย ร่าเริง ราวกับผู้ชายอกสามศอก เธอคงเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี รามพงษ์ตัดสินใจผงกศีรษะรับ เขาแต่รู้ว่าอยากลืมความอบอุ่นอ่อนหวานจากร่างที่นั่งเคียงข้างทั้งคืนในรถปรับอากาศประจำทางคันนั้นเสียที แต่ยิ่งลืมยิ่งกลับจำได้ บางทีการได้ไปทัวร์ยุโรป นั่งเครื่องบินที่นั่งเดียวกันกับอาจารย์นลินรัตน์คงทำให้เขาลืมกิตติกาลงได้